Bari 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 bila bari senden lan den do ya bari ba bari bari bari.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาดู patch note 4.04 นะคะ แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง patch เก่ากับ patch ใหม่จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สกิล E ก็จะแตกต่างจากเดิมโดยการที่สามารถกด F เพื่อหลอกวาร์ปได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่มจำนวนชาร์จจาก 1 เป็น 2 สกิล C ร่างปลอมนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เป็นคนจริงๆ แล้วก็เมื่อศัตรูยิงก็จะมีแฟลชออกมาด้วย Ultimate ก็จะเพิ่มจาก 0.6 วิเป็น 1.2 วิ แล้วก็จะไม่มีระยะในการถูกมองเห็น แล้วก็สามารถใช้ skill ที่มีได้ใน ulti ค่ะ ส่วน Brim นะคะจะเพิ่มระยะ smoke ทำให้เห็นได้ไกลมากขึ้น แล้วก็ Stim ค่ะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 15% แล้วก็จะวิ่งเร็วมากๆ ส่วนแอสตาลูกรักนะคะ ก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีแค่ star แค่ 4 ดวง แต่ก็เพิ่มระยะ smoke นะคะ นิดนึง <laughs> ไม่สามารถ stun แล้วก็ดูดด้านใต้ของพื้นที่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ยังเพิ่ม cooldown จาก 25 วิเป็น 45 วิด้วย smoke ก็ cooldown จาก 14 วิเป็น 25 วิค่ะ นี่ก็ลูกรักของ yyAmroll อีกตัวหนึ่งนะคะไวเปอร์ เวลาเปิด smoke พร้อมกัน ก็จะลดไป 50% เลยค่ะ ดูสิวิ่งแบบเร็วมากๆ ส่วนโอเมนเวลา teleport ก็จะลดลงเป็น 0.7 วิจาก 1 วิค่ะ เวลา smoke ก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ cooldown จาก smoke เหลือ 30 วิเท่านั้น ต่อไปเราจะมาดูด่าน Icebox ที่เขารีเมคกันใหม่นะคะ ทางเข้า B ก็จะดูโล่งขึ้น แล้วก็ไม่แคบเหมือนเมื่อก่อนที่จะโดนลูกซองง่ายๆ ทาง Yellow ก็จะเป็นแนวแบบแนวนอนเลย ใน bomb site ก็จะแปลกตาไปมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกล่องตรงที่ plant กันปกติ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทึบๆ ไม่มีอะไรเข้าไปได้เลย อันนี้จะเป็นมุมมองจากตรงกลางนะคะ ก็จะมีกล่องมาบัง ไม่โล่ง เวลาตีเข้าซ้ายก็จะน่าจะง่ายขึ้น ตรงนี้มีปรับนิดหน่อยตรงเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลาง บันไดก็จะชิดทางด้านขวา ที่สำคัญใน A ค่ะจะมีกล่องวางอยู่ตรงกลาง site เลย ก็จะแอบได้ ตรงไปก็จะไม่มีที่ขึ้นค่ะสำหรับฝั่งโจรเนาะ ก็มีแค่นี้ล่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น line up เล็กๆ น้อยๆ จาก yyAmroll นะคะ ผู้ดู TikTok มาแล้วก็อยากทำตาม อันนี้จะลงใน site B แบบพอดีเด๊ะๆนี่ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย